สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review ช่วงนี้นะคะ ปัญหาฝุ่นควันก็ยังมีอยู่ด้วยสภาพอากาศที่มันแบบวิกฤตขนาดนี้นะคะ ที่เราจะต้องเผชิญในแต่ละวันเนี่ยมีทั้งฝุ่นมลภาวะ แต่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนก็ยังจะใส่แมสอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องทางเดินหายใจของเรานะก็ยังมีอะไรที่ป้องกัน แต่ว่าดวงตาของเราเนี่ยใครที่ไม่ได้ใส่แว่นหรือว่าแม้แต่คนที่ใส่แว่นเอง มันก็ยังไม่ได้สามารถป้องกันดวงตาของเราได้ขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันแสงจอคอมเครื่องสำอางแม้แต่ขนตานะคะที่เข้าตาเราเนี่ยมันก็นำสิ่งสกปรกเข้าตาเราด้วยเช่นกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆนะคะ เช่นตากุ้งยิงเนี่ยตอนนี้แบบในออฟฟิศของปาก็มีคนที่แบบว่าเป็นตากุ้งยิงด้วยเนาะเพราะว่าอาจจะแบบไปจับอะไรที่มันมีเชื้อแล้วก็ไปขยี้ตาหรือแม้แต่ฝุ่นควันที่มันสะสมไปอุดตันในต่อมไขมันของดวงตาของเรานั่นเองนะคะ ก็จะทำให้มันเป็นโรคต่างๆตามมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดของเรานะคะนั่นก็คือการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วเราจะรักษาความสะอาดของดวงตาของเราได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการรักษาความสะอาดดวงตาของเรากันค่ะไปดูกันเลย และผลิตภัณฑ์แรกของเรานะคะนั่นก็คือ Ocusoft นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างขอบตา หลายๆคนเนี่ยก็เวลาอาบน้ำเราก็ต้องถูสบู่สระผมแปรงฟันอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราต้องทำทุกวัน แต่ว่าทำไมดวงตาของเราเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสกับมันเท่าไหร่นะว่าเราจะต้องล้างยังไงดี จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกสิ่งสกปรกมันจะสะสมอยู่ที่ขอบตาซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราแบบว่าล้างขอบตาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคอะไรเกี่ยวกับดวงตานั่นเองนะคะ อย่างสาวๆทั้งหลายนะคะที่ชอบแต่งหน้าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะหรือว่าปัดมาสคาร่านะคะ ก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไปสะสมอุดตันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องล้างขอบตาเพิ่มขึ้นเพื่อความสะอาดของดวงตาเราที่มากขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูว่ามันล้างยังไงนะคะสำหรับ Ocusoft นะคะจะเป็นโฟมล้างขอบตานะซึ่งแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเพื่อล้างขอบตาโดยเฉพาะวิธีล้างนะคะ พอเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็บีบโฟมลงไปบนนิ้วของเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถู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 นะคะทำตาปือๆหน่อยแต่ว่าไม่ต้องลืมนะแล้วก็แบบถูที่ขอบตาของเราอย่างเงี้ยถูวนไปนะคะ เหมือนเวลาเราสระผมแต่ว่าอันนี้เราเป็นแบบสระขนตาของเรานั่นเองนะคะ ขอบตาของเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เช็ดออก เราก็จะได้ตาแบบที่สะอาดสดใสแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาสำหรับ Ocusoft เนี่ยก็จะอยู่ที่ 380 บาท สามารถใช้ได้แบบเช้าเย็นเลย แต่ว่ายี่ห้อนี้เขามีแบบว่าที่จะเป็นแผ่นๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้อยากจะใช้โฟมมานวดๆเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแผ่นสำลี เราก็สามารถเช็ดขอบตาได้เลย และต่อไปนะคะสำหรับใครที่โดนฝุ่นเข้าตาหรือว่าวันนั้นเนี่ยไปเผชิญข้างนอกมาตื่นเช้ามาเริ่มมีขี้ตาเยอะเป็นขี้ตาแข็งเลยแสดงว่าที่ผ่านมาเมื่อวานคือเราเผชิญฝุ่นมาเยอะมากจนแบบว่าตาเรามันล้างสิ่งสกปรกออกมาเป็นขี้ตานั่นเองนะคะ มันก็จะมีผลิตภัณฑ์สำหรับการล้างตาด้วยนะคะนั่นก็คือ Off Eye นั่นเองนะคะ น้ำยาล้างดวงตา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าน้ำยาล้างดวงตาเนี่ยอยากให้ใช้ในกรณีที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาและอยากจะเอาออก อย่างที่บอกนะคะว่าดวงตาเป็น อวัยวะสำคัญเราต้องเลือกที่มันแบบมีคุณภาพนะคะเราก็ไม่ทำให้ดวงตาของเราระคายเคืองนั่นเอง เวลาเปิดแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ใช้ภายใน 1 เดือน ที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะ สามารถลงไปในขวดได้ ส่วนหัวเนี่ยที่เขาทำมาเป็นแบบปากแหลมอย่างนี้ เพราะว่าการไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปได้เยอะนั่นเองนะคะ นี่เราก็บีบลงไปนะคะ แล้วเราก็ก้มลงไปอย่างนี้ โดยการเอาถ้วยครอบไปนะคะ แล้วเราก็เหงียนหน้าขึ้นอย่างนี้ แล้วเราก็ลืมตานิดนึงให้น้ำมันได้หล่อเลี้ยงดวงตาของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ไม่ได้ร้องไห้นะคะ แต่ว่าล้างตาอยู่ ไม่รู้สึกว่าแสบตานะ รู้สึกว่าสบาย พอลืมตาเหมือนเราลืมตาในน้ำแต่มันเป็นน้ำที่เหมาะสำหรับการล้างดวงตานั่นเองนะคะ ถ้วยที่ใช้ล้างตานะคะ นี่ก็เหมาะเอาครอบไปแล้วมันพอดีเลยสำหรับ Off Ice นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 35 บาท ไปหาซื้อมาใช้ได้นะคะ ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ แล้วต่อมานะคะเป็นยี่ห้อ Optec นะคะ เป็นน้ำยาล้างตา สามารถชะล้างนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่ในตาที่เราแบบไปเผชิญฝุ่นควันมาได้เช่นกันนะคะ แต่ข้อแตกต่างก็คือขวดเขาจะเป็นขวดแก้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะแตกต่างจากเมื่อกี้นิดนึงนะ เมื่อกี้มันจะมีส่วนที่แบบเว้าเว้า แต่ว่าอันนี้จะมีขีดบอกนะว่าให้เทน้ำยาประมาณไหน โอเค พอดีไป อันนี้มันจะไหลไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันแบบไม่พอดีอ๋อไหลไหลไหลช่วยด้วย โอ๊ย อันนี้รู้สึกแบบมีความแสบๆนิดนึงร้องไห้ทุกคนช่วยด้วย ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ โอเคค่ะสำหรับ Optec นะคะ หลังจากที่ล้างตาไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบแสบๆเย็นๆ มันอาจจะไม่ได้แสบก็ได้นะ มันอาจจะแบบเย็นๆหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้มีความแสบแบบโอ้แสบจนทนไม่ไหว น่าจะเป็นความเย็นในตา มันก็สามารถชะล้างสิ่งสกปรกในตาของเราได้ หลังจากที่ล้างไปแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบสดชื่นนะ เหมือนเราได้ refresh ลูกตาเราเลยค่ะสำหรับเรื่องถ้วยการล้างตาของเขาเนี่ย ด้วยความที่ถ้วยมันแบบค่อนข้างจะแคบก็ทำให้แบบน้ำมันไหลอยู่ห่างตานิดนึงนะคะ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันก็ Off Ice น่าจะเป็นถ้วยที่โอเคกว่าสำหรับราคานะคะ Optec ราคาจะอยู่ที่ 149 บาท ก็ถ้าใครที่ชอบล้างตาแล้วแบบอยากรู้สึกแบบเย็นๆ Optec ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ในการรักษาความสะอาดของดวงตาของเราสำหรับใครที่คิดว่าน้ำยาล้างคอนแทคเนี่ยสามารถเอามาล้างตาแบบนี้ได้ไหมต้องบอกก่อนว่าน้ำยาล้างตากับน้ำยาล้างคอนแทคเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันนะคะน้ำยาล้างคอนแทคไม่สามารถเอามาล้างดวงตาโดยการที่แบบว่าเราจะหยดแล้วก็ล้างดวงตาได้นะคะเพราะว่าน้ำยาล้างคอนแทคเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการชะล้างคราบโปรตีนที่เกาะอยู่ตรงคอนแทคเลนส์เราหรือว่าถ้าจะเอาน้ำยาล้างตาไปแช่คอนแทคได้ไหมก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันนะคะเพราะว่ามันไม่มีสารที่จะฆ่าเชื้อโรคหลังจากที่เราถอดคอนแทคมาเก็บไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ล้างก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้างเลยถ้าจะแช่คอนแทคก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่แช่คอนแทคนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะล้างตาทุกวันเลยแนะนำว่าไม่ควรทำทุกวันนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยดวงตาของเราก็มี น้ำตานะคะที่ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าตาแห้งนะคะเคืองตาก็สามารถใช้น้ำตาเทียมได้นะคะ อันนั้นก็สามารถหยอดได้ทุกวันอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับน้ำยาล้างตาเนี่ยใช้ในกรณีที่จำเป็นละกันนะคะสำหรับ Ocusoft ที่เป็นน้ำยาล้างขอบตาเนี่ย อันนี้สามารถทำได้ทุกวันเลย เพราะว่ามันชะล้างตรงบริเวณที่ขอบตาของเรา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ทาครีมกันแดดทาแป้งอะไรกันทุกวันอยู่แล้ว มันก็จะมีอะไรที่มันสะสมอยู่ที่ขอบตา เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะต้องรักษาความสะอาดขอบตาค่ะด้วยผลิตภัณฑ์ล้างขอบตาโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย